ด่วนขนลุกเอกนิษฐ์เบียดแข้งดังประเดิมเจลีกกับอุระวะพร้อมสถิติโหด ด้านช้างศึกอุ่นญี่ปุ่นครั้งนี้ไม่มีอายแน่มีแต่ประโยชน์แม้เจอชุดไม่ฟู ส่วนบุรีรัมย์สะดุดขณะที่ บี จี ขึ้นจ่าฝูงเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วของดีมีประโยชน์อุดหนุนกันได้ต้องซุย confirm คลิปนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยก็ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบุ๊กนะครับในที่สุดก็ได้ลงเล่นฟุตบอลเจลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเจ้าบุ๊กเนี่ยมีชื่ออยู่ใน squad ทีมอุระวะอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกลูวันคัพรอบรองแล้วก็มาฟุตบอลเจลีกในเกมที่เจอเลโซนะครับบุ๊กเอกนิษฐ์มีชื่อสำรองแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงครึ่งหลังนะครับถูกลงสนามไปสิบสี่นาทีด้วยกันแล้วก็เป็นอุระวะที่ชนะคาชิวะเลโซสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือผลจากการทำงานหนักของเจ้าบุ๊กอย่างมากนะคือเจ้าบุ๊กลงไปในเกมนี้ต้องยอมรับอุระวะเขาปิดเกมแล้วอุระวะเขาเป็นทีมแบบนี้ครับคุณผู้ชมเขานำหนึ่งศูนย์ สองศูนย์เนี่ยเขารักษาผลสกอร์เขาจะเน้นเน้นเกมรับแบบรัดกุมและฟุตบอลของอุระวะเนี่ยให้สังเกตดีๆเกมรุกจะค่อนข้างใช้พละกำลังเยอะเขาจะเปลี่ยนแผงเกมรุก ออกแทบจะเกือบทุกเกมแล้วเขาจะให้โอกาสตัวสำรองลงไปเล่นเพื่อไปวิ่งไล่ปิดโซนคุมเกมรับซึ่งบุ๊กก็ลงไปทำตามที่สกอร์ซ่าบอกคือลงไปช่วยเกมรับนะครับเพราะเขาพอใจสองต่อศูนย์ เกมเนี่ยบุ๊กอะลงเล่นไปอาจจะไม่ได้บอลเยอะเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับเกมแต่สิ่งสำคัญคือเขาทำตามแท็กติกมันมีสถิติหนึ่งที่บ่งบอกชัดเจนว่าโอ้โหเขาลงไปแค่สิบสี่นาทีบุ๊กวิ่งไป สองจุดเจ็ด กิโลเมตรสปรินต์ไปสี่ครั้งพูดง่ายๆว่าโหวิ่งเยอะมากนะครับคือพูดเลยบอกว่าการอยู่อุระวะเนี่ยบุ๊กต้องวิ่งเยอะสุดๆเพราะ เกมรุกของอุระวะ ทุกคนต้องเล่นเกมรับต้องวิ่ง cover ตำแหน่งปิดพื้นที่ของคู่ต่อสู้ซึ่งบุ๊กก็ทำได้ดีและที่สำคัญคือตอนนี้บุ๊กอะได้รับโอกาสก่อนนากาจิมะฮิโรกิอาเบะสองนักเตะที่อุระวะดึงกลับมาจากการเล่นยุโรปเล่นลีกท็อปของเอเชีย เฮ้ยถือว่าทิศทางดีแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นก่อนพวกไบอันลินเซนอเล็กชักและคือพูดง่ายๆตอนนี้อยู่ใน squad ทีม เป็นเรื่องที่น่ายินดี บุ๊กเนี่ยมาเกินความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทยมากนะจริงๆนะ เพราะตอนแรกคิดไป ก็มองว่าโอกาสลงเล่นค่อนข้างยากแต่อย่างที่บอกบุ๊กเอกนิษฐ์ สกอร์ซ่าชอบแล้วตัวบุ๊กเองก็มุ่งมั่นเกินร้อยมากๆนะครับ ชนะใจสกอร์ซ่าหลังจากนี้จะมีโอกาสอยู่ใน squad ทีมต่อเนื่องและจะได้ลงเล่นประมาณนี้นะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีส่วนจะเป็นตัวจริงลุ้นกันปีหน้าถ้าบุ๊กได้อยู่ต่อมีโอกาสได้เป็นตัวจริงแน่นอนเออก็ยินดีกับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะแต่ยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับแต่อย่างที่บอกว่าโหเขาเก่งมากแล้วกับการที่เบียดขึ้นมาอยู่ใน squad ทีมอุระวะชุดใหญ่ได้แบบเต็มๆแล้วปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเด็กคนนี้มีของหวังว่าเจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะอุระวะเดี๋ยวมีโปรแกรมเยอะนะลูวันคัพรอบชิงฟุตบอลเจลีกก็ยังคงลุ้นแชมป์ได้อยู่ตามหลังโกเบจ่าฝูงเหลือห้าแต้ม แล้วก็มีฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกบุ๊กก็จะอยู่ใน squad ทีมแบบนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีเวลา สิบห้า ยี่สิบ นาทีทำให้ได้ตามที่โค้ชต้องการยิงประตูได้เดี๋ยวโอกาสก็จะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเอออ่ะก็ยินดีกับบุ๊กด้วยนะจากนั้นขยับไปอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยเดี๋ยวจะไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติของญี่ปุ่นในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับถือว่า win-win ทั้งคู่นะทีมชาติไทยได้เกมอุ่นเครื่องระดับมาตรฐาน top โลกนะญี่ปุ่นอันดับสิบเก้าของโลกและเป็นการเตรียมทีมที่ดีก่อนจะลุยเอเชียนคัพก่อนจะเจอกับเกาหลีใต้ในคัดบอลโลกที่สำคัญอย่างที่บอกว่าโหการไปเยือนญี่ปุ่นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับแต่ได้เกิดขึ้นแล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยจะได้ชุด full team ไปแล้วก็ที่สำคัญเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับส่วนทีมชาติญี่ปุ่นเองก็ win-win ได้เรื่องของทั้งกระแสแฟนบอลก็อยากดูฟุตบอลในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมเป็นการเตรียมทีมก่อนเอเชียนคัพเดี๋ยวต้องเจอทีมอาเซียน แต่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชุด full team มานะครับเพราะว่ากรอบกำหนดเวลา FIFA Day เนี่ยมันเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเตะจากยุโรปอาจจะมาไม่ได้โดยเฉพาะนักเตะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มาไม่ได้แน่ๆอย่างพวกมิโตมะคูโบะ อ่าไม่ใช่มิโตมะโทมิยาสึวัตรุเอนโด เออคูโบะ ส่วนลีกอื่นๆอาจจะมาได้นะครับ แต่ผมมองว่าระดับทีมชาติญี่ปุ่นน่ะตัวเลือกเขามีเยอะไงเขามี สี่สิบห้าสิบ คนที่เล่นทีมชาติได้และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเจอชุด full team ของญี่ปุ่นหรอกเจอชุดที่จากเจลีกผสมนักเตะจากนอกบางตำแหน่ง ผมบอกเลยก็โหดแล้วนะ โมริยาสึบอกว่าเขาจะเรียกนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ชุด full team เหมือน FIFA Day ก่อนหน้านี้เพราะกรอบเวลาไม่ได้ไงและอย่าง FIFA Day ครั้งนี้มันของเอเชียด้วยมันตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แต่เขาบอกว่ายังไงก็จะจัดเต็มเขาจะเรียกอดีตทีมชาติแล้วก็ที่ติดที่คิดว่าเป็นอนาคตของทีมชาติซึ่ง ผมจะบอกให้นะว่าแต่ละตัวของญี่ปุ่นเนี่ย บอกเลยว่าสู้กันมัน แค่เรียกตัวจากเจลีกเนี่ย ตัวเจลีกเนี่ยมีใครบ้างอะ ฮิโรกิซากาอิครับ ของอุระวะเรดเดมอน อาซึกิอิโตะของอุระวะนี่คือ นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบันนะ อ่าเนี่ยก็ก็ถือโหดละ ยังมียูยะโอซาโกะอย่างเงี้ยของโกเบ โยชิโนริมุโตะโกเบ โฮตารุยามากุจิอย่างเงี้ยก็เป็นอดีตทีมชาติญี่ปุ่น เป็นทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบันก็มี แล้วก็อ่ะจากโยโกฮาม่าเอฟมาริโนะใช่ไหมคีดะก็ได้ เออ แล้วก็มีหลายๆทีมเซเลโซโอซาก้าอย่างเงี้ย ชินจิคางาวะอย่างเงี้ย สภาพพวกนี้คือยังเล่น top อยู่เลยนะ จริงๆ แล้วผมมองว่าเขาก็จะเรียกตัวแบบที่จะไปลุยเอเชียนคัพด้วย เดี๋ยวมันจะมีตัวยุโรปจากลีกเบลเยียมลีกอะไรมาอีกอะ่ะ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นมันก็ยังคงแข็งแกร่งเลยครับ ไทยได้ประโยชน์แน่ๆ จริงๆ แค่เจอชุดเจลีกก็โหดแล้วไอตอน อี เอฟ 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 อะที่ญี่ปุ่นเป็นแชมป์อะแค่ชุดเจลีกยังเป็นแชมป์อะ เพราะว่าฟุตบอลเจลีกมาตรฐานสูง ไทยได้ประโยชน์แน่นอน ถึงแม้เราอาจจะเสียดายไม่เจอมิโตมะคูโบะ อ่าทางฝั่งของโทมิยาสึใช่ไหมแต่แค่เจอชุดเนี่ยที่อาจจะไม่ full อะแต่มันเป็นชุดที่โหดอะคุณผู้ชม ชุดนี้เนี่ยเล่นเอเชียนคัพก็ลุ้นแชมป์อะเข้าใจปะถ้าเกิดไม่ได้เรียกอ่ามิโตมะหรือใครมา ก็ยังลุ้นแชมป์ได้ เพราะว่าญี่ปุ่นระบบมันดี ระบบมันแข็งแกร่ง เออ โชโกะทานิกุจิ หรือจะแก๊งฟอนตาเล่อะยาสุโตะวากิซากะ เคนโตะทาจิบานาดะ มิกิยามาเนะ เออ แข็งแกร่งหมดนะครับ ส่วนการที่ไทยไปอุ่นญี่ปุ่นเนี่ย ผมชอบบทสัมภาษณ์ของโค้ชเฮงนะ โค้ชเฮงพูดได้อย่างน่าสนใจ โค้ชเฮงบอกเลยว่าการอุ่นเครื่องในครั้งนี้ได้ประโยชน์เต็มๆ เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมระดับโลก เราเห็นว่าอุ่นเครื่องกับเยอรมันตุรกีญี่ปุ่นก็ชนะมา ทีมชาติไทยจะไปอุ่นกับเขาเนี่ยเราไม่ใช่ไปแค่ไปหาประสบการณ์ หรือไปวัดขีดความสามารถของเรา จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ แต่ว่าจะชนะเขาเราก็ต้องรู้ว่าจะหยุดวิธีการเล่นของเขายังไง และเล่นให้เหมือนเขา ถ้าเราไปแข่งแล้วกลับมาโดยไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงอะไร เพราะจริงๆไทยไปแข่งบอกตรงๆมันแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีตัวตน ถ้าถามว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมีตัวตนไหม บอกตรงๆไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง อย่างญี่ปุ่นเขามีความภาคภูมิใจ ความมุ่งมั่น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความสุภาพ ความมีมารยาท ความมีมารยาท สุดท้ายมีความเคารพให้เกียรติคู่ต่อสู้ อันนี้คือ วงจรของ ทีมชาติญี่ปุ่น ถ้าเราเอามาประยุกต์ใช้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Thailand Way เพราะสำคัญเรามี Identity มีตัวตนไหม ถ้าเรามี เราอาจจะไม่ชนะญี่ปุ่นในวันนี้ แต่เราอาจจะชนะทีมอะไรก็ได้ในอาเซียนในเอเชียในอนาคตก็ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องหาแนวทางการเล่นของเรา ให้มี เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีก็เหนื่อย อันนี้เป็นประมาณที่โค้ชเฮงพูดนะครับ ก็บอกว่าเราต้องปลูกฝัง เราต้องสร้าง เราอาจจะชนะญี่ปุ่นไม่ได้ในตอนนี้ แต่อนาคตเราก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชเฮงวิทยาเลากุลนะครับก็เดี๋ยวรอดูผมพูดเลยการไปญี่ปุ่นในครั้งนี้มีโอกาสแพ้สูงแต่มันไม่มีอะไรน่าอายครับมันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราขอแค่เราเตรียมทีมไปดีๆไปชุดแบบ full team มันมีแต่สิ่งที่น่า น่าสนใจน่าติดตามนักเตะไทยเราชุดถ้าไป full team จริงๆเนี่ยประสบการณ์ฟุตบอลญี่ปุ่นก็ครึ่งทีมแล้วอะ อ่ะสุประโชคเอกนิษฐ์ชนาทิพย์ธีรทรธีรศิลป์ทิติพันธ์ เนี่ย กี่คนแล้วอะหกเจ็ดคนแล้วอะผมเชื่อว่าประสบการณ์ตรงนี้ช่วยนักเตะได้รวมไปถึงถ้าเกิดใครไปเล่นดีเนี่ยมันก็มีโอกาสต่อยอดไปค้าแข้งในลีกเจลีกในลีกญี่ปุ่นหรือลีกอื่นๆทั่วโลกนะครับมีแต่เรื่องดีๆ เออก็ผมว่าไปชุด full team น่าสนใจมากหนึ่งมกราคมไทยเจอญี่ปุ่นน่าดูสุดๆไปดูกันได้อย่าลืมติดตามไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับจากนั้นคลิปนี้เก็บตกกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกลับมาเตะอีกครั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าสะดุดอย่างต่อเนื่องล่าสุดบุกไปเสมอเชียงรายศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับบุรีรัมย์ในยุคของปาปาสดูเหมือนเกมรุกจะ drop ลงไปแล้วก็วิธีการเล่นน่ะผมว่าบุรีรัมย์ drop ไปกว่ายุคอิชิชัดเจนนะความอันตรายมันลดลงอ่ะการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่เฉียบคมตอนนี้บุรีรัมย์ ค่อนข้างยิงทิ้งยิงกว้างเยอะแล้วก็อาวุธมันน้อยไปหน่อยอ่ะ อย่างที่บอกวันบุรีรัมย์ปิดดุมบุย่าปิดพี่อุ้มได้เนี่ยความอันตรายมันก็ลดลงไปเยอะแล้วอ่ะอย่าให้พี่อุ้มเปิดอ่ะจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปาปาสถ้าเกิดทรงแบบเนี้ยโอกาสอยู่ได้ไม่นานก็มีสูงเหมือนกันนะเพราะในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็แพ้โคฟูเจอเมลเบิร์นงานหนักอีกนะในฟุตบอลไทยลีกก็ยังไม่สามารถขึ้นไปจ่าฝูงได้โอ้โหเจอปัญหาเยอะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขณะที่โอ้โหหลังจบเกมเสมอเชียงรายครับ แฟนบอลเข้าไปคอมเมนต์แซวกันยับ เรื่องล้าจากทีมชาติโอ้โหคอมเมนต์นี่ บันเทิงอะเข้าไปอ่านเข้าไปดูกันได้เลยครับสำหรับบุรีรัมย์นะตอนนี้เพราะมีประเด็นตั้งแต่ที่เขาโพสต์แล้วใช่ไหมเออส่วนเชียงรายนี่ก็เอาตัวรอดได้ในเกมนี้นะส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับโอ้ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องพี่เจชนาทิพย์ลงมายิงประตูปิดกล่องพาทีมชนะตราดขาดลอยสามประตูต่อศูนย์ บี จี นี่ก็เรียกได้ว่าขึ้นเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกแล้วนะไปไปมามาโค้ชธงก็ทำทีมได้โอเคเลยนะและพี่เจก็ยิงได้สามลูกกันด้วย บี จี นี่ มาตรฐานเขาเริ่มดีขึ้นส่วนตัวทีมชาติอย่างจักรพันธ์พิธิวัฒน์ก็มีชื่อใช่ไหมในเกมที่ไปเจอกับตราดนะครับโอ้โหแต่ก็อย่างที่บอกตอนนี้เวลาฟุตบอลไทยลีกแข่งขันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องโดนแซวเรื่องของทีมชาติโดยเฉพาะทีมใหญ่ๆที่แบบไม่ได้ปล่อยนักเตะมามันก็เรื่องปกติก็ต้องผลงานทีมชาติไทยมันต้องเป็นเครื่องพิสูจน์ต่างๆถ้าเกิดทีมชาติไทยกลับมาดีเดี๋ยวกระแสตรงเนี้ยมันก็หายลงไปแบบกลับมาปล่อยเต็มที่ปล่อยทุกคนเลยแบบเนี้ยนะเอออ่ะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับในเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทยเรื่องราวของเอกนิษฐ์เรื่องราวของไทยลีกและคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท นี่ต้องบอกเลยอุดหนุนกันได้ที่เซเว่นนะครับเกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาท ซื้ออย่างซื้อสิ ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ